ครับก็ขอสวัสดีปีใหม่สำหรับทุกท่านนะครับ ไม่ว่าปีเก่าๆเราได้ทำสิ่งใดที่ผิดพลาดไปนะครับ ก็ให้ลืมสิ่งเหล่านั้นไปนะครับ แล้วก็มีความตั้งใจใหม่นะครับ เราชีวิตคริสเตียนเราอยู่ด้วยความหวังนะครับ ในหวังแต่ละปีนะครับที่ผ่านมาเราได้หวังสิ่งใด แล้วก็เรายังไม่ได้รับคำตอบจากพระเจ้านะครับ อยากให้เราได้หวังสิ่งเหล่านั้น แล้วก็ได้ดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้านะครับ ด้วยการอธิษฐาน การอ่านพระคัมภีร์นะครับ การเฝ้าเดี่ยวนะครับกับพระเจ้า แล้วเราก็จะเห็นพระพรที่ยิ่งใหญ่ และความหวังและความตั้งใจของเราเนี่ยเราก็จะ ได้พบสิ่งนั้นนะเพราะพระพรอันยิ่งใหญ่ที่มาจากพระเจ้านั้น มีสำหรับเรามากมายนะครับ ก็ขอพระเจ้าอวยพรในช่วงคริสต์มาสนี้และก็ปีใหม่นะครับ